กูลังงงกับเขาจริงๆเออไม่ชอบพม่ามาก่อน
แกก็ต้องมีอะไรที่เป็นอย่างนี้มาก่อน
แก่แล้วนะดูดิใส่แว่น
เราวิ่งรัตนาธิเบศร์ขึ้นสะพานจะง่ายกว่าเนาะ
อืม
ถ้าไปแคราย รอเลี้ยว ถนน ง่ายกว่า
จะเลี้ยวซ้ายชั่วๆตรงนั้นแล้วก็ไปข้ามสะพานแครายใช่ปะ
อะไร
ไม่ต้องไปเลี้ยวแครายจะไม่วิ่งพระรามห้าใช่ไหมอาจจะเลี้ยวซ้ายก่อนใช่ไหม
ไม่วิ่ง เลี้ยวซ้ายพระรามห้าเนี่ยแหละ แล้วก็วิ่งรัตนาธิเบศร์ไปดีกว่า
พระนั่งเก้าใช่ปะ
วิ่งตรงลงมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนก่อนนะเมืองทองก่อนใช่ไหมเอ้ย
ไม่ใช่ เอสโซงามวานกับก่อน
เออวางวานแล้วก็ขึ้นทาง
เพราะว่ามันสำคัญน้อยที่สุด
แล้วก็ขึ้นทางด่วนไปเมืองทอง ใช่ไหม
ขึ้นถนนเมืองทอง
หรือเอ้ย
ถ้าเอสโซงามวานก็รอเลี้ยวขวาพงเพชรไปบองมาเช่เลยแล้วโลโคโรดก็ได้ โลโคโรดก็เสร็จธุรกิจบัณฑิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็งามวานแล้วก็มาจบที่พี่ต้นจบ
อ๋อ
ง่าย
มันจะต้อง บองมาแช่คนสุดท้ายเพื่อที่จะวิ่ง local road แล้วมาเลี้ยวขึ้น
อ๋อเลี้ยวซ้าย อ๋อ
เอ
โอ่เค
อสะพานผ่านเดอะมอลล์
อ๋อ
เพื่อมารัตนาธิเบศร์ตรง
อ๋อ บองมาเช่เลี้ยวซ้ายมันไม่มีพาพานผ่านแต่มอมันต้องเลี้ยวซ้ายรอติดโรงพยาบาลนนทเวช
หรือเปล่าวะ เออ
บองมาเช่
ไม่ถ้าแล้วแต่เรา
เหรอ
ถ้าเราถ้าเราออกขวายูเทิร์นออกไป local road อ่ะวัดเสมียนอ่ะ
อ๋อแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้น
เออถ้าอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไป
อื ม เอสโซงามก่อน
ดู โอ้ยแมงนิ่งเหลือเกินวะรถ
วีโก้ไม่ได้เนาะ
ไอ้เหี้ยร้อยยี่
<laughs> วีโก้ไม่ได้เนาะวีโก้มันฟุฟิวฟุฟิว
มันเก่าแล้วช่วงล่างเดิม
โอ้โห ขับของขับของจรินอะ ที่มาซื้ออ่างทองแล้วให้เชษขับผมขับคันนี้แล้วผมก็ไปแลกตรงสี่แยกไหสี่หัว
อืม
เชษเชษขับเรนเจอร์ได้พี่จะขับวีโก้ซะหน่อยวะไอ้เหี้ยซัดขึ้นร้อยไปร้อยยี่อ่ะ คือโอ้โหมันเหมือน
ตูดมันเบามาก
มันเหมือนเราขับกล่องอ่ะลงลงลงพอเรากดร้อยยี่ขึ้นไปร้อยสามร้อยสี่อู้รออยู่นานเหมือนกัน
อืม
รอจนขึ้นจะไต่ไปร้อยหกนานมาก ไปได้ร้อยสี่ปุ๊บไต่ร้อยสี่เหยียบจะดู พอไปได้ร้อยหกก็เลยชักกันเร่งโอ้โหมันเหมือนมัน มันคุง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 ไปอ่ะนี่มีหน้าเขาเอาไม่อยู่ผมเลยรู้คำว่าบางอ้อขับโตโยต้าวีโก้
ตูดมันเบาอย่าได้กระเทิบนะ
มันมันบุ้งบุ้งบุ้งเออมันก็เด้ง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 
กระเทิบตูดนี่ปัดก่อนนะ
เหรอโอ้โห
ตูดมันเบา
วีโก้เบามากเราทำให้ผมรู้เลยโหมันเบาขนาดนี้เลยไม่น่า ทำให้รู้เลย